เร็วเลยเร็วเลย ไปไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วแต่งหน้า เอาชุดมาใช่ไหม
มีปะ
พี่
รีบหน่อยนะครับ
น้องลืมชุด น้องลืมชุด น้องลืมชุด
ใช่ลืมชุด
คือถ้าไม่ได้ไม่ถ่ายนะคะ
ไม่ถ่ายค่ะ
ไม่ชุดสำรองก่อนไม่ได้หรอครับ
นี่คือรายการทีมเพื่อน รายการที่จะนำเสนอความพยายามของเพื่อน ที่อยากจะช่วยเพื่อนแก้ไขปัญหาชีวิตผ่านการท่องเที่ยว ทีมเพื่อน วันนี้เราก็อยู่กันที่ชมเชย ซึ่งเราก็ชวนน้องๆ มาถ่ายโฆษณาแบรนด์เสื้อวินเทจกันครับ
สวัสดีครับผมนี่คือรายการทีม ทีมอะไรอะ
ทีมเพื่อนครับทีมเพื่อน
เออทีมเพื่อน เราอยู่กันที่ชมเชยครับผมจังหวัดนนทบุรีสถานที่นี้นะฮะเราจะมามา อ่าเราจะมาสร้างสถานการณ์เพื่อแก้ไขปัญหาให้กับน้องคนหนึ่งครับที่ขี้ลืม <laughs> คนนี้ขี้ลืมครับนิสัยไม่ดีแล้วขี้ลืมและเรามาดูครับว่าพวกผมทีมเพื่อนและทีมงานทุกคนจะช่วยให้น้องเนี่ยผ่านอุปสรรคผ่านปัญหานี้ไปได้หรือไม่กับปัญหาที่น้องขี้ลืมครับไปชมกันเลยครับ
และนี่คือน้องฟ้าที่มีนิสัยขี้ลืมมากๆลืมได้ทุกเรื่องแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆจนทำให้ตัวเองต้องลำบากหรือบางครั้งคนอื่นก็ลำบากตามไปด้วยหวานและก๊อตเพื่อนของน้องฟ้าไม่อยากให้เพื่อนต้องเป็นแบบนี้อีกต่อไปจึงได้ส่งเรื่องมาที่รายการของเราครับ
ก็เดี๋ยวผมอธิบายเรื่องบอร์ดอันนี้เป็นบอร์ดที่สองนะครับก็ เรื่องนี้เราจะทำล้อโฆษณาที่เคยมีที่เคยดังอยู่ในทีวีเพราะเรื่องนี้เดี๋ยวรอน้องๆมาเราก็เปลี่ยนชุดกัน
ในวันนี้เราก็ได้ชวนน้องๆมาถ่ายโฆษณาแบรนด์เสื้อวินเทจกันครับ
อ่ะ เร็วเลยเร็วเลย
นี่น้องๆที่มาเป็นแบบวันนี้นะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นางนางก่อนพี่กำลังบีพอดีเลย รู้จักรู้จักพี่เจแปน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้เขามาเป็น acting coach
ดูเหมือนน้องไม่รู้จักเจแปนพิธีกรของเรานะครับอย่างนี้แผนการของเราก็ง่ายขึ้นไปอีก
แนะนำตัวเลย
ผมก๊อต
เออมา
ครับ
มีพี่ขวัญนะคะที่เป็นเจ้าของแบรนด์แล้วก็คุณนุ่มเป็นผู้ช่วยมีพี่แป้งแล้วก็พี่ใหม่
ครับผม
เจแปน
มากำลังบีบก็พอดีเลยอ่า
ช็อตแรกอ่ะ เราจะถ่ายล้อโฆษณาของ ก่อนเดี๋ยวพูดเราไปดูในทีเอาอ่านแล้วเนาะ ส่วนซีรีส์สองอาจจะเป็น long take ครับถ่ายยาว
อืมเดี๋ยวพี่ว่าเราไปซ้อมกันตรงหน้างานดีกว่าเดี๋ยวพาน้องไปเปลี่ยนชุด
ไปไปเปลี่ยนชุดก่อนแล้วแต่งหน้า เอาชุดมาใช่ไหม
มีปะ
เอาชุดมากันปะ
ก่อนหน้านี้ทีมงานได้ส่งชุดให้น้องไปลองแต่น้องก็ลืมเอามาด้วยครับซึ่งชุดนี้ก็เป็นชุดหลักของการถ่ายทำในวันนี้ซะด้วย
พี่
รีบหน่อยนะครับ
น้องลืมชุด น้องลืมชุด น้องลืมชุด
ใช่ลืมชุด
เอาละครับ ตอนนี้ฮะเราอยู่กับทีมเพื่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ปัญหาวันนี้ที่มาปรึกษากับพวกพี่คืออะไรครับ
เพื่อนมันขี้ลืมครับเขาขี้ลืม
ขี้ลืม
ใช่ลืมตลอดทำนู่นทำนี่ก็จะชอบลืมไปร้านอาหารก็จะชอบลืมดีไซเนอร์ลืมนั่นลืมนี่แม้กระทั่งแบบเรื่องส่วนตัวของตัวเองที่แบบสำคัญอะไรก็จะลืมอะไรประมาณนี้ครับ
เหรอ
ใช่
คือเป็นคนขี้ลืมนานหรือยัง
ก็ตั้งแต่รู้จักก็ก็ลืม
ก็ลืมตลอด
ลืมเลยเหรอ
ใช่ครับ
เหตุการณ์สำคัญสำคัญเลยที่ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้แล้วถ้าปล่อยเพื่อนไปแบบเนี้ยหนักแน่คือเหตุการณ์อะไรครับ
แบบว่ามันต้องลงทะเบียนเรียน
ครับผม
แบบว่าวันนั้นเพื่อนไม่ได้เตือนก็คือมันก็จะไม่ได้ลงทะเบียน เหมือนวันสอบก็เหมือนกันวันสอบก็ไม่มีคนเตือนก็คือมันจะลืมไปสอบ
เดี๋ยวนะคะลืมอะไรลืมอะไรนะ
ไม่ชุดชุดชุดไหน
ตัวไหนคะ
เดี๋ยวก่อนนะแล้วมันเราใช้ชุดสำรองก็ได้นะได้ไหมครับ
ไม่ได้อะค่ะ
เสียเวลามากเลยอะ
ชุดอื่นได้ไหมครับ
ชุดอื่นชุดอื่นไม่ได้อะค่ะคุณใหม่ คือถ้าไม่ได้ไม่ถ่ายนะคะ
ไม่ถ่ายค่ะ
ไม่ชุดสำรองก่อนไม่ได้หรอครับ
ไม่ดีกว่า
คือถ้าเกิดไม่ถ้าไม่ได้ก็ไม่ถ่ายเสียเวลา
เสียเวลาค่ะ
จัดการก่อน
พี่เสียเวลา
เกิดปัญหาขึ้นแล้วครับ ตอนนี้ลูกค้าไม่ขอถ่ายต่อ แล้วเดินหนีไปแล้วครับ
น้องลืมได้ไงอะครับมันมันจริงๆมันสำคัญมากแล้วพวกพี่ทำงานต้องตามคิวด้วยอะจริงปัญหาอย่างนี้ไม่น่าเกิด
เหมือนแถวๆเหมือนตรงที่ผมจริง
เดี๋ยวพี่ให้โปรดิวเซอร์เขาไปเคลียร์กับลูกค้าก่อนว่าจะเอายังไง
แล้วเดี๋ยวคือลูกค้าไปเลยเหรอ
โอเคโอเคไม่เป็นไร
ตอนนี้โปรดิวเซอร์ก็ได้ไปเจรจากับลูกค้าให้กลับมาได้แล้วนะครับ
โอเคครับ เดี๋ยวงานเนี้ยผมต้องต้องแก้ปัญหาไปก่อนก็คือเดี๋ยวผมจะเอา product ทุกอย่างอะไปใส่ไว้ตรงโลโก้ท้ายรับรองว่ามันโดดเด่นแน่นอน
แต่ว่าคือมันไม่มีโมเดลใส่แล้วมันจะ present ยังไง
ก็คืออันเนี้ยเดี๋ยวเราใช้ภาพนิ่งครับเราถ่าย
คือคิดว่าพวกคุณจะทำงานได้ดีกว่านี้ค่ะ
เราไม่ได้ถ่ายแบบ
หนูก็ขอโทษเหมือนกันค่ะแบบมันอาจจะเป็นความผิดของหนูเองคือหนูไปที่ร้านแล้วเหมือนเอาชุดไปแลกกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รีบขึ้นรถ
โอเคไม่เป็นไร
ก็คือถ่ายต่อแต่ยังไงนะครับ
เอ่อก็เราจ่ายแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะว่าชุดหลักของเราก็คือตัวที่จะ present เนี่ยไม่ได้มาไม่ได้มีถ่าย
พี่หวังว่าจะไม่มีการผิดพลาดอีกนะคะ
พี่ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอขอประชุมทีมก่อนครับขอประชุมทีมก่อนทุกคนเลยครับ
ขอลดอุปกรณ์ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมแล้วผมผมไปเพิ่มในงบไอคลิปที่สามอะครับเป็นค่าเกินคิว
ผมผมก็โดนลดด้วยเหมือนกัน
ทุกคนนะครับ
และในภารกิจแรกนี้น้องก็ได้เห็นผลกระทบของการขี้ลืมของตัวเองแล้วนะครับ
ได้เงินช้าลงพี่เดือนนึงแค่นั้น
ทุกคนโอเคนะครับ
งั้นอ่ะเปลี่ยนชุดเลยดีกว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันผ่อน support เงินก้อนนี้ก่อนมันไม่เยอะถ้าเดี๋ยวว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
น้องฟ้าได้เรียนรู้แล้วว่าการขี้ลืมของน้องนั้นก็ทำให้คนทั้งกองเดือดร้อนไปหมด ต่อจากนี้ก็เริ่มถ่ายฉากต่อไปแล้ว สู้ๆนะครับน้องฟ้า
ปักผมไปหน่อย
พี่หนูขอโทษจริงๆ
ตอนเช้าเสร็จเร็วด้วยนะก็เลยช่างมันเถอะถ่าย เคยถ่ายแบบปะ
เคยค่ะ
แต่งแน่นขนาดนี้
เป็นไงบ้างเมื่อกี้ คือฟ้า เอาชุดมาใช่ไหม
ใช่ครับฟ้าเอาชุดมา แต่ว่าแต่ว่าดันแบบไปถามขอดูกันนะครับที่ที่ร้านอาหารแล้วฟ้าลืมจริงลืมที่ร้านอาหาร
ลืมจริงด้วย
ใช่
อ๋อ
ครับผม
และระหว่างทางเมื่อกี้เจอลูกค้ากำลังวีนแตกอยู่เจอทุกคนกำลังแบบว่า เซ็งกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะเป็นยังไงบ้าง
มันเป็นความผิดเขาเนี่ยมันเนี่ยใช่ความผิดของของพวกผมสงสารพวกพี่ครับใช่จะต้องโดนโดนหักตังค์โดนอะไรด้วย
แล้วแล้วหลังจากนี้แผนต่อไปคืออะไร
ถ่ายเป็นเป็นช็อตช็อต cut นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ลองดูว่าฟ้าจะจำบทได้หรือเปล่า
โอเคไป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 เปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดเลยไป ฝั่งนี้แล้วก็เดินตัดหน้าไปโอเคอ่ะน้องผู้หญิงมา
ในภารกิจที่สองเพื่อนๆก็พยายามช่วยน้องฟ้าให้จำบทได้แม่นเพื่อให้น้องฟ้าได้เห็นผลดีของการไม่ลืมนั่นเองครับ
โจโจ้เสื้อเป็นไรอ่ะ เอาเอาเอาถ่ายจริงเลยป่ะครับ
เอาเลยเอาเลย
ถ่ายจริงเลยนะเฮ้ยเรายิ้มแย้มนะตรงนี้ยิ้มแย้มนะ
พูดคล่องๆนะพูดคล่องๆ
เราคุยกันทีมสองครับหนึ่งเทคหนึ่ง
อะไรวะ
โจโจ้เสื้อเป็นไรอ่ะ
เสื้อมันเลอะล้างไม่ออกเลย
ทำไมไม่ใช้เสื้อแบรนด์วินเทจวินเทจ อุ้ย ลืมอ่ะพี่ขอโทษ
ไปครับเอาไป
กลับมาใหม่กลับมาใหม่
ทำไมไม่ใช้เสื้อก
ลับมาใหม่กลับมาใหม่
ไม่ใช้เสื้อแบรนด์วินเทจวินเทจเพราะใช้แล้ว
เหมือนตอนแรกที่เราซ้อมมาลูก
โจโจ้เสื้อเป็นไรอ่ะ
เสื้อมันเลอะล้างไม่ออกเลย
ทำไมไม่ใช้เสื้อแบรนด์วินเทจวินเทจรุ่น เก้าสิบ สไตล์วินเทจศูนย์ศูนย์สามสองหนึ่งล่ะ
เพราะใช้แล้วล้างออกง่าย
ครับ
เฮ้ยผ่านแล้ว
ไปย้ายย้ายย้าย
น้องน้องผมดีไหมครับพี่เด็กผม
พูดพูดพูดให้ฟังอีกรอบนึงพูดให้ลูกค้าฟังอีกรอบ
เสื้อแบรนด์วินเทจวินเทจ
เด็กปั้นครับเด็กปั้น อ่าต่อเนาะต่อเนาะ
น้องฟ้าเองก็ยังงงอยู่นะครับว่าทำไมผ่านง่ายจังแต่ภารกิจต่อไปก็ได้เริ่มขึ้นแล้วครับ
มีเทคโนโลยีที่รักษาเสื้อไม่ให้เกิดเชื้อรา
ต้องมั่นใจอ่ะมันต้องมั่นใจเออว่าเสื้อเราดีเข้าใจปะลองลองมุมกล้องสักทีนึงก่อนลูก
ภารกิจต่อไปเราจะให้น้องฟ้าต้องจำบทเยอะๆโดยเป็นการถ่ายแบบไม่คัดภายในฉากเดียวมาดูกันว่าน้องฟ้าจะทำได้หรือไม่
เอาเลยไหมเอาเลยดีกว่า
เสื้อแบรนด์วินเทจวินเทจมีเทคโนโลยีที่ทำให้เสื้อไม่เกิดการอับชื้นในร่มผ้า ไม่ขัดลืมอ่ะ
คัดคัดคัด
เสื้อแบรนด์วินเทจวินเทจมีเทคโนโลยีที่ไม่ทำให้เสื้อเกิดเชื้อราทำให้ไม่มีการคันในร่มผ้า อุ้ยลืมไปพี่
น้องขำอ่ะ
แก้ตรงไหนครับ อยากขำลูกเมื่อกี้หลุดหลุดยิ้มมากห้ามขำที่
เสื้อแบรนด์วินเทจวินเทจไม่มีเทคโนโลยีที่ทำให้ไม่เกิดเชื้อรา
เอาใหม่ครับเอาใหม่
อย่าลืมโทรมานะคะ
เล่นกล้องก่อนให้กล้อง
อ๋อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ
กิ้งแล้วก็เล่นกล้อง
ตั้งใจนะตั้งใจ
เจ้าของเดียวกับตาคนแบกเสื้อครบปะเขาไปประโยคนึงเหรอ เชื้อราในขอบตะเข็บ
อ๋อลืมไปช็อตนึงเอาใหม่
ลืมอีกเหรอ
เราต้องบอกว่าวินเทจวินเทจเจ้าของเดียวกัน
อ๋อ คันตามร่มผ้า
ต้องกินอับชื้นคันตามร่มผ้า
กินอับชื้นคันตามร่มผ้า
เชื้อรา
อับชื้น กินอับ
เริ่มถ่ายมาหลายเทคแล้วน้องฟ้าก็จำไม่ได้สักทีจนตากล้องปวดแขนไปหมดแล้วนะครับน้อง
เปลี่ยนกล้องไม่ไหวพี่
กับเสื้อตาคนแบกกับคน โอ้ยใกล้ได้แล้วอ่ะเชื้อราในขอบตะเข็บ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่ลูก
คันตามร่มผ้า
คัดคัด
อย่าลืมโทรมานะคะ
ถ่ายวินเทจวินเทจเหมือนเดิม
มีเทคโนโลยีที่ไม่ทำให้เกิดเชื้อรา
เฮ้ยระวังมือตะกล้องอ่ะ
กับ
เปลี่ยนตากล้องมาสามคนแล้วน้องฟ้าก็ยังจำบทไม่ได้เลยนะครับ
เจ้าของเดียวกับมีเทคโนโลยีที่ทำให้ที่ไม่ทำให้เกิด
คัดคัดคัด
กินอับชื้นก่อนกินอับชื้น
เฮ้ยแป๊บนึง
มันใช้มันใช้
มา
แป๊บนึงแป๊บนึง
มา
ทำไมไม่ได้ทีวะไม่ได้เนี่ย
เทคที่สิบสอง
ตอนนี้น้องฟ้าก็จำบทไม่ได้สักทีแถมยังทำให้คนอื่นๆต้องเสียเวลาอีกด้วยจะทำอย่างไรต่อไปดีครับน้องฟ้า
แต่ว่าน้องมันจำไม่ได้ จำได้ไหมมันจำได้ไหมมันติดตรงไหน เนี่ยที่ซ้อมมาได้
พี่มันตื่นเต้นอ่ะ
อันนี้เบรกแล้ว
กดดัน
เบรกแป๊บนึงครับ
มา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  ไม่นะพักพักก่อนพัก นั่งก่อนนั่งก่อน
ทำไมวะ
เฮีย
ทำไมหลายเทคจังไว้
ก็ บางทีก็แบบกูแบบจำบทผิด เสื้อแบรนด์วินเทจวินเทจมีเทคโนโลยีที่ไม่ทำให้เสื้อเกิดเชื้อรา
พี่ก้อยครับเหตุการณ์แบบนี้นะครับพี่ก้อยมองว่ายังไงครับ
จริงๆเราเรื่องลืมมันก็เกิดขึ้นได้เนาะเพียงแต่ว่าถ้ามันบ่อยเกินไปแล้วมันเริ่มส่งผลกระทบต่อชีวิตมันก็ชักจะไม่ค่อยดีแล้วเนาะ
คุณมะเหมี่ยวครับ นี่คือผู้ที่มีประสบการณ์ในความที่แบบว่ามีอาจจะมีความขี้ลืมขี้หลงขี้ลืมนะครับพี่มะเหมี่ยวคือแบบว่าจัดการตัวเองยังไงฮะ
มีการโน้ตนะคะบันทึกเอาไว้ในสมุดหรือ Post-it ติดไว้ตรงหน้ากระจกก็พอเริ่มเข้ามหาลัยมีสมาร์ทโฟนมากขึ้นเราก็จะโน้ตเก็บไว้วันที่อะไรว่าต้องเอาอะไรไปบ้างอะไรบ้างวันนี้มีอะไรบ้างอะไรบ้างตลอดนะคะแล้วก็ คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนด้วยเพราะว่าการนอนน้อยเนี่ยบางที
ทำให้เราเบลอ
ใช่เบลอแล้วใช้สมองหนักเกินไปแล้วโดยที่ไม่ปล่อยวางหรือไม่ได้พักผ่อนอะไรมากเพียงพอก็อาจจะทำให้ความทรงจำระยะสั้นหายไปบ้างช่วงหนึ่งเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะคะ
เสื้อแบรนด์เดียวกับเจ้าของตาเสื้อแบรนด์
ภารกิจให้น้องได้รู้วิธีการทำอย่างไร ถึงจะไม่ลืม
จดไหม
เสื้อแบรนด์เดียวเออเสื้อแบรนด์เดียว
แบบเอากระดาษมาจดแล้วก็เป็น
เสื้อแบรนด์เดียวกับ พี่คะขอกระดาษกับปากกาหน่อย
กระดาษใช่ไหม
ค่ะกับปากกาทำให้ เกิด แล้วก็เดินอ้อมเสา
มือมันต้อง
มือต้องลึกกว่านี้หรอหรือว่าหรือว่าแบบขอตรวจด้วยค่ะ
เก็บ
เก็บไป
ตรวจด้วยค่ะ
หลังจากซีนนี้แล้วพวกหนูทำอะไรต่อ
อยากจดไหมล่ะเดี๋ยวพี่จะบอก
จดค่ะ
จดก็ได้ อันนี้คือสคริปต์นี้ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นล้อโฆษณา แต่เราไม่ต้องจด detail ก็ได้นะ เพราะเดี๋ยวเขาบีพีทีล้อโฆษณาแป้งเย็น
น้องฟ้าได้ลองใช้วิธีจดบันทึกตามที่เพื่อนแนะนำแล้ว มาดูกันว่าวิธีการนี้จะทำให้น้องฟ้าจำบทที่ต้องเล่นได้ทั้งหมดหรือไม่
กลิ่นอับชื้น คันตามร่มผ้า
ตอนนี้น้องฟ้านะครับกำลังแบบว่าซ้อมอยู่นะฮะซ้อมอยู่กับตัวเองนะครับเพราะว่ากลัวพูดไม่ได้ครับ
เสื้อผ้าวินเทจวินเทจ วินเทจวินเทจ
And action.
เสื้อผ้าแบรนด์วินเทจวินเทจมีเทคโนโลยีที่ไม่ทำให้เสื้อเกิดเชื้อรา กลิ่นอับชื้น ขอตรวจด้วยค่ะ คันตามร่มผ้า เชื้อราในขอบตะเข็บ วินเทจวินเทจเสื้อแบรนด์เดียวกับเจ้าของกางเกงตาคนแบกเสื้ออย่าลืมโทรมานะคะ
ไฮไฟ สุดยอดสุดยอด โล่งไหมโล่งเลยโล่งเลยไปพักก่อนลูกไป
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมากเลยขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ในที่สุดการจดบันทึกของน้องฟ้าก็ทำให้น้องฟ้าจำบทที่ต้องแสดงได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูรูต่อไป
เอ้ยไปฉี่ไปฉี่ไปฉี่
งั้นเดี๋ยวพา
ไปฉี่แบบ
เข้าน้ำ
และบททดสอบสุดท้ายก็คือ น้องสามารถจำสิ่งที่ต้องทำในวันนี้ได้ทั้งหมด
ต่อไป มันเป็นอะไรนะ คือพี่ทำไอ้นี่มันขาด พี่ไม่ได้จดเอาไว้ไม่ไม่ซีนต่อไปมันมีอะไรอ่ะ
มาดูกันว่าน้องจะจำได้หรือไม่
อันนี้หนูไม่รู้อะเขาไม่ได้ให้สคริปต์อะไรหนูไว้เลยอะ จดอันเมื่อกี้ไว้
มีจดต่อปะ
มีแต่แบบมีแค่นี้ที่บอกว่า
ไหนบอกพี่หน่อยบอกพี่หน่อย
มีทีวี
ชีวิต
ใช่
คือที่จดมือนะคือ เดี๋ยวเขาให้รู้ว่าพี่ทำพลาด
อ๋อ พูดว่าเสื้อผ้าวินเทจสไตล์คนวินเทจ
สไตล์คนวินเทจ
ค่ะถึงยุคปัจจุบัน
แล้วน้องก็ผ่านบททดสอบของเราไปได้แล้วนะครับ
ปัจจุบันขอบใจมากที่จดไว้
ค่ะ
เพราะว่าพี่ พี่กลัวกลัวเหมือนกันพี่ครับผมบีลองเสร็จแล้ว
ไปแล้วนะ
ทีวี
ทีวี
ไปมาข้างหน้าเลย
ตรงกลางตรงกลาง
คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหม
แบงครับพี่ว่าจะแบงเข้าเซตด้วยดีกว่า
ได้เหรอพี่
ลูกค้าโอเคครับ
โอเคค่ะ
ไม่ได้ผมทำอะไร
คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่
คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่
เออดี
อันนี้คือ casting ผมแล้วผมผมผ่านเลย
เออโอเค
แล้ว แล้วชุดนะต้องเปลี่ยนชุดป่ะเนี่ย ผมไม่จอร์ดอะผมเป็นฝรั่ง มาเจอคนไทย
งั้นมึงก็น่าจะอยู่แล้วหน้าเดิมกูปะ
ไอ้
ต้องเข้าอีกปะ
น้องฟ้ายืนยืนข้างเจแปนหน่อยดิ
อ๋อเป็นเหมือนคู่กันตรงกลาง
เออซาร่าจอร์จไง
อย่างนี้นะ
เฮ้ยเออนั่นแหละนั่นแหละ
แป๊บนึงแป๊บนึง
and action
อ้าวพระเจ้าจอร์จมันยอดเยี่ยมมากเลย คุณเคยประสบปัญหานี้หรือไม่ ปัญหาที่คุณขี้หลงขี้ลืม ถ้าคุณเป็นแล้วก็ นี่เลย รายการทีมเพื่อน รายการที่จะแก้ไขปัญหาให้กับคนที่ขี้หลงขี้ลืม และวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือ น้องฟ้า ผมครับเจแปนมนุพันธ์นะฮะและนี่คือรายการทีมเพื่อน วันนี้ฮะทุกอย่างนะครับ ที่เราทำในวันนี้นะฮะเพื่อน้องฟ้าคนเดียวเลยนะครับและคนที่วางแผนทุกอย่างฮะ อันนั้นลูกค้าปลอมครับลูกค้า ลูกค้า ลูกค้าปลอมนะครับผู้กำกับปลอมครับโอเค
อ้าว
ตากล้องจริงครับแต่ว่าลูกค้าปลอมครับ
งง
อะไรวะ
ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ฮะ
พี่ทำอะไรพี่เก่งวะ
เพื่อนน้องย่าหวาน น้องก๊อตสร้างสถานการณ์ขึ้นมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเจอกับปัญหาที่เราเจออยู่นั่นคือขี้ลืมมันจะส่งผลกระทบอะไรกับเราบ้างถ้าเราขี้ลืมลืมเสื้อเป็นยังไงลูก
สวยค่ะ
สวยนะครับโอเคปัญหาของเรานั่นคือขี้ลืมนั่นเองโอ้ โอ้พระเจ้า
งอนเล่า เออเป็นไง
อืมความรู้สึกเอาเอาความรู้สึก
เออเอาเอาตอนนี้
ตอนนี้เหรอ
เออ
กูโคตรโกรธเลย มึงกูงอนมากตอนแรกอะตอนแรกกูไม่ได้สนใจไม่ได้ไม่ได้เอะใจไม่ได้สงสัยอะไรนะเว้ยกูเชื่อสนิทใจเลยจ้า
เรารู้สึกยังไงตอนที่แบบเขาเฉลย
ก็ตกใจตอนแรกกูก็งงแบบอะไรวะมันคือในสคริปต์เหรออะไรเงี้ย
มึงรู้ปะพวกกูไม่ได้นอนกันเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
เออพวกกูมาที่นี่เจ็ดโมงเช้ามาเพื่อเซตมาเพื่อที่มาเตรียมงานนู่นนี่นั่นอ่ะเออ
แบบว่าพี่เขาก็อธิบายว่าพี่ใช้กลยุทธ์นี้กลยุทธ์นี้กลยุทธ์นี้นะเพื่อให้มึงหายขี้ลืมนะคือคือตอนแรกในใจกูก็คือแบบว่าก็เฟกเฟกขึ้นมาก็ได้อะไรเงี้ยคือบอกมึงให้มึงทำแต่ว่าคิดไปคิดมาเออมึงก็ขี้ลืมจริงๆอ่ะ
ใช่
มึงก็ขี้ลืมจริงๆอ่ะ
แบบ
ใช่
ทุกเรื่องเลยตั้งแต่ขนาดเมื่อวานมึงยังลืมเลยคีย์การ์ดอ่ะเออล่าสุดแบบสดสดร้อนๆเลย
เกงอ่ะ
เออ
แล้วเป็นไงรู้งี้รู้สึกไง
แบบพี่ๆทุกคนเขาต้องมาแบบโดนลดค่าตัวอะไรเงี้ยแบบทั้งๆที่เป็นความผิดของกูแบบเออลืมเสื้อไว้ว่ะอะไรเงี้ย
มึงไม่ควรที่จะลืมอ่ะมึงไปแล้วอ่ะ
กูขี้โลกอ่ะแบบเรื่องใหญ่ๆอ่ะใช่กูโลก
ทำไมมึงถึงแบบขี้ลืมขนาดนั้นวะ
ไม่รู้ว่ามึงอยู่ๆมันก็ตูดไม่รู้อ่ะเมื่อกี้กูจำบทนะเว้ยพอกูยืนสักพักนึงแบรนด์อะไรวะลืมชื่อแบรนด์แล้วกูอ๋ออ๋ออ๋อแบบในหัวมันเป็นอย่างเงี้ยมันจะแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ยมึงมันแบบกระต่ายตื่นตูมอ่ะ
มาแต่พวกกูว่าแบบอยากให้มึงเปลี่ยนไงแบบอยากให้มึงแบบเออคิดได้แบบบางทีถ้าแบบเราเราเราโตขึ้นสักพักหนึ่งหรือว่าอะไรประมาณนี้เออแบบมีวุฒิภาวะไปแบบสักพักเออหรือว่าในในแบบอย่างเช่นมึงเรียนในคณะแบบนี้หรือว่าอะไรประมาณนี้ทำทีสิสหรือว่าทำวิทยานุพนธ์หรือว่าอะไรประมาณนี้มันก็อาจจะมีผลเสียต่อเราได้เออ
ก็แบบที่กูเคยคุยกับมึงไปแล้วว่าแบบว่าแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวกูก็ไปเนี่ยสิ้นเดือน
ก็ไม่อยู่แล้ว
เออแล้วเหมือนแบบเหมือนแบบกูก็เรียนคนละมอกับมึงใช่ปะแล้วแบบกูก็ยิ่งย้ายคณะไปเรียนเพราะไอ้นั่นอะแล้วแบบยิ่งเรียนหนักกว่าเดิมอะเชื่อลงปะแค่เวลาจะออกมาหาเพื่อนยังไม่มีเลยเออขนาดเออจริงๆ มึงร้องไห้จริง
จริงไม่มันแบบมึงจะไม่อยู่แล้วอะ
เออ
จะร้อง
ร้องไห้
มันจะร้องไห้จริงเว้ยแบบกูไม่ได้เล่นนะเว้ยมัน
มึงไม่จะมึงร้องแล้ว
อุ้ยร้องจริง
มึงมันจริงๆเว้ยกูไม่ได้คิดว่าแบบวันนึงมึงจะมาไปแล้ว
กูไม่อยู่มึงต้องสัญญานะเว้ยมึงจะ
เนี่ยความทรงจำความทรงจำ
เออแล้วมึงมีอะไรอยากจะบอกพวกกูอีกปะ
เออ
กูว่าขี้ลืมอ่ะตอนที่กูแบบมีคนดูแลอะไรเงี้ยเออมึงก็รู้ใช่ไหมล่ะเออแบบแต่กูเอาดีๆกูเป็นคนเตรียมนะเว้ยแต่กูจะโดนดุไงกูจะโดนแบบคือเตรียมไว้ก่อนแบบอีกวันนึงอะไรเงี้ยเตรียมไว้คืนนี้เลยเช้ามาจะได้ไม่ต้องลืมอะไรเงี้ยแล้วพอมากูได้มาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย เหมือนเวลาเรื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยตอนมาอยู่ใหม่ๆก็ไม่ได้จัดตารางเวลาตัวเองกูอยากออกไปหาเพื่อนกูก็ออกอะไรเงี้ยทำอะไรก็ทำอะไรเงี้ยก็ชีวิตมหาลัยใครก็แบบอยากได้ชีวิตแบบนี้ใช่ป่ะล่ะกูไม่รู้นะว่ากูแย่ขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่พอแบบเออพวกมึงมาเตือนพวกมึงมาอะไรเงี้ยกูก็ กูก็หัวรั้นอะ
เออหลังจากหลังจากนี้มึงต้องสัญญากูนะเว้ยว่ามึงจะไม่เป็นอย่างนี้แล้วอ่ะ
เออก็มีบ้างแหละแต่กูจะพยายามเปลี่ยน แต่กูรักพวกมึงบ้างเลยนะเว้ย
โอ้
ก็ขอบคุณที่ เป็นห่วง เป็นห่วงหนูแบบมากๆเหมือนเหมือนพี่สาว มากแบบ เรื่องหนูมันก็ เจออะไรมาเยอะพี่มันก็ หนักอยู่แต่พอมีมันมันก็เบาลงอะ มันดีมากแล้วแบบเดี๋ยวมันจะไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ ไม่รู้จะหาเพื่อนแบบนี้ได้อีกที่ไหนต้องขอบคุณมันมากๆเลยก็สัญญาว่า จะไม่ทำให้มันเป็นห่วงอีก จะปรับปรุงตัวใหม่อะไรหลายๆอย่างที่แบบก็อยากให้มันภูมิใจ ที่แบบมีหนูเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราทั้งสองคนเลยวันนี้ครับเป็นเป็นเหมือนกระจกที่แบบสะท้อน เพื่อนว่าเพื่อนมีปัญหาอะไรในชีวิตเพราะว่าตัวคนที่เป็นเป็นอยู่แล้วอะครับมัน
ไม่ค่อยจะรู้ตัว
ไม่ใช่ไม่รู้ตัว
อะอย่างหนูต้องไปเรียนต่างประเทศก็ถ้าสมมติว่าที่ ทำไปในวันนี้ทั้งหมดแล้วเพื่อนหายขี้ลืมจริงๆก็แบบก็ดีใจดีใจมากเลยเพราะว่าอย่างน้อยแบบเพื่อนก็แบบเหมือนแบบโตขึ้นในอีก step หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ในอนาคตก็อย่างที่บอกครับเดี๋ยวมันมีปัญหากันเดี๋ยวพวกผมก็เดี๋ยวผมไม่อยู่แล้วก็จะช่วยเพื่อนเขาจะได้แบบ ออกจากจุดๆนั้นได้มูฟตัวเองออกมาจะได้แบบพัฒนาตัวเองให้แบบดีขึ้นนะครับ
สิ่งที่น้องได้เรียนรู้นะคะอย่างแรกก็คือน้องได้เห็นแล้วเนาะว่าผลเสียของการที่เป็นคนขี้ลืมของน้องเนี่ยมันส่งผลกระทบไม่ใช่แค่กับน้องคนเดียวเนาะแต่กับคนรอบข้างด้วยอย่างที่สองที่น้องได้เรียนรู้ก็คือผลดีนะคะว่าการที่น้องจำได้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ดีกับน้องคนเดียวมันทำให้คนอื่นเนี่ยไม่เสียเวลาด้วยนะคะแล้วอย่างสุดท้ายที่น้องได้เรียนรู้ก็คือ กระบวนการที่จะทำให้น้องจำได้ดีขึ้นนะคะอยากจะบอกว่าทุกคนก็เคยลืมทั้งนั้นแหละแต่ว่าเราต้องมีวิธีการนะคะทำยังไงถึงจะจำได้ดีขึ้นคนอาจจะชอบจำเป็นภาพบางคนอาจจะชอบเขียนลงไปบางคนอาจจะทำเป็น checklist แล้วก็ติ๊ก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 หรือว่าบางคนอาจจะ ใช้เวลานานกว่าคนอื่นในการเตรียมตัวหลายๆเรื่องเช่นซ้อมเยอะๆนะคะก็จะทำให้จำได้ดีขึ้นค่ะก็อย่าลืมลองหาวิธีการที่เหมาะกับคุณนะคะเพื่อที่ว่าต่อไปเนี่ยคุณจะได้สามารถทำงานของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพดีขึ้นแล้วก็ลืมน้อยลงค่ะ
เทคนิคการช่วยเพื่อนที่ขี้ลืม หนึ่ง ทำให้เพื่อนเห็นผลเสียของการลืม สอง ทำให้เพื่อนเห็นผลดีของการจำได้ และ สาม ทำให้เพื่อนได้รู้วิธีการทำอย่างไรถึงจะไม่ลืม เช่นการจด checklist การเตรียมของให้พร้อมก่อนออกจากบ้านเป็นต้น ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับปัญหาเพื่อนขี้ลืม และสำหรับใครที่รู้ว่าเพื่อนของตัวเองมีปัญหาอะไรอยู่ ก็อย่าทิ้งเพื่อนนะครับ ส่งเรื่องที่อยากให้เราช่วยแก้ไขเข้ามา และมาร่วมหาวิธีช่วยเพื่อนกันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ทีมเพื่อน